ครับ มื้อนี้เมนูเด็ดครับ เดี๋ยวมาทายกันเบิ่งว่า วัตถุดิบของเฮาจะเป็นหยังครับ ตามมาเลยครับ ตามมา เปิดตู้เย็นก่อนครับ มาลุ้นกัน แทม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  นี่เลยครับ เจ้าหนูนานะครับ เบิ่งสังเกตหนูนานะครับ จะมีหนัง แล้วก็มีบ่มีความคาวนะฮะ อันนี้คือเฮ็ดมาแล้วครับ สั่งเฮ็ดมาเรียบร้อยครับ วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ คือแกงอ่อมหนูนาครับผม มัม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  โอเคครับ มื้อนี้ครับ พักเรื่องเที่ยวนะฮะ ไปกับข้าวอีสานบ้านเฮาครับ นี่เลยฮะ วัตถุดิบครับ วัตถุดิบ นี่ มาเบิ่งครับ นี่คือหนูนาครับ วิถีอีสานคนบ้านเฮาครับ ก็ยังกิน หลายคนอยู่ต่างถิ่นต่างอำเภอกะ ต่างเมืองนอกเมืองนากะเบิ่งกันนะครับ นี่วิธีครับ วิธีแรกครับ ตำครับ พริกแห้ง อันนี้ผมตำไว้แล้วส่วนหนึ่ง ก็เลยมาบอกพี่บอกน้องครับ บอกกล่าวกัน คือตำพริกแห้ง เครื่องเคียงของเฮาครับ ข่าตะคงตะไคร้นะครับ วิธีทำตอนแรกนะครับ วิธีเฮ็ดมา เอาหนูนานะครับ ใส่หม้อครับ ใส่หม้อ หม้อที่เราจะคั่วนะฮะ ใส่เข้าไป ใส่ลงไปนะครับ นี่ ใส่โลด ครับ แวบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พี่ไปไหนวะ มา เสียงก็จะดังครอกแคกครอกแคก เสียงดังมาก นี่เลยครับ ตามมาเรื่อยๆ ตามด้วย นี่เครื่องเคียงที่เราโขลกไว้นะครับ ยกเข้าไป นี่ฮะ อย่าเพิ่งใส่น้ำนะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำ ก็ อันนี้หนูนาฮะ บ่หนูอำเภอ หนูนี่เด้ หนูแท้ๆนะครับ หลายคนจะมักอีหนู <laughs> ของเราคือ เปิดไฟอ่อนๆนะครับ นี่ ขั่วครับตอนนี้ ขั่วเปิดกลิ่นหอม นี่พอฟันเปิดกลิ่นเดี๋ยวเสียงมันจะมากวน ให้หนูนานะครับ คลุกเข้ากันกับเครื่องนะครับ เกิดความหอมนะครับ อันนี้อยากให้ทางบ้านนะครับ หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ เห็นในสิ่งที่เราเฮ็ดนะครับ หรือว่าอยากให้กิน <laughs> อยากให้วิดีโอมีกินจังเลย เบิ่งนะครับ ขั่วนะฮะ ขั่วนี่ครับ ขั่วไปเรื่อยๆครับ พอเบาๆให้มันน้ำมันมันออกครับ นี่ ตักครับ โอเคครับ นี่ฮะ ขั่วครับ อย่าให้มันไหม้นะครับ ขั่วเรื่อยๆครับ คนไปเรื่อยๆครับ เห็นไหม ขั้นตอนต่อไปก็เติมน้ำนิดเดียวครับ มา ตวงเอาครับ ตวงเอา น้ำสะอาดนะฮะ น้ำด้วยน้ำต้มสุกก็ได้ครับ แกงอ่อมบ่ต้องใส่น้ำหลายครับ อันนี้พอครับ ในเมื่อน้ำมันฮวดนะครับ เราก็เพิ่มเรื่อยๆก็ได้ตามความต้องการ เป็นว่าซั่นนะฮะ นี่เรื่อยๆครับ เสียงเอฟเฟกต์นะครับมาเอง เจ้าสุก้า นะความมันของหนูเริ่มออกมาครับนี่หนูนานะครับ จะมีความมันแล้วก็มีความหอมแล้วก็มีความข้าวครับถ้าเฮ็ดถูกวิธีนะฮะ นี่ฝากพี่ฝากน้องไปครับบางคนเฮ็ดบ่เป็นหรือว่าเคยได้กินนะครับ อันนี้สามารถไปปรับปรุงหรือว่าไป adapt นะ สำหรับเฮ็ดอย่างอื่นก็ได้ครับสำหรับแกงอ่อมนะครับอีสานบ้านเฮาก็คือแบบเดียวกันนะครับว่าใส่หมูบางคนอาจจะบ่มีหนูนะฮะเป็นหมูเป็นเนื้อนะครับได้หมดครับ นี่อันเดียวกันนะมันความหอมนะครับ เดือดฟดๆครับโอเค ต่อไปก็คือตามความชอบครับ ใส่พริกลงไปนะครับ เพิ่มความเผ็ดนัวหรือความแซ่บนะครับ คนเฮ็ดอาจจะบ่แซ่บนะครับเพิ่มพริกลงไปแซ่บนัวแซ่บนัวนะครับใส่ลงไปเลยครับ จักหน่อยเขาก็จะได้ใส่ผักลงไปนี่คือแกงอ่อมหนูนา โดยเชฟไฟแมนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ถ่ายเสร็จแล้วเขาก็จะรีวิวการกินนะครับ <laughs> ความแซ่บนัวครับ โอเคครับได้ที่แล้วครับ นี่หนูก็เริ่มสุกแล้วครับเบิ่งสังเกตเบิ่งครับ นะฮะเพิ่มน้ำไปนิดนึงครับมันแห้งแล้วเขาก็ เติมน้ำเข้าไปนะครับ นะครับ เพิ่มให้มัน แห้งจนเกินไปนะครับนี่แหละ
อีก
ด้วยที่ว่าอันนี้นะครับ นะ นี่ พอได้ที่แล้วนะครับ ใส่ผักนะครับนี่ ตามใจมากครับนี่เลยครับมา เหมาะลงไปนะครับผักก็จะมีน้ำของมันอยู่แล้วนะครับให้เขาล่างนะครับ ปั๊บ เบาเครื่องนิดนึง นี่ผักครับโคตรผักครับประมาณผักธรรมดาเลย อีพออีแม่ผักครับพี่น้อง <laughs> หนูไปใส่หมูนะครับ <laughs> หลายเรื่องหนูไปเห็นเลยฮะตอนนี้ ผักท่วมหนูนะขวดต่อไปนะครับ โอ้โห เจ้าของสวนมาเองครับบนองยานนะครับ กดลงไปครับให้มีความร้อนนะฮะผักก็จะยุบครับเจ้าน้อยครับ
ปิดฝา
มา เดี๋ยว นิดนึง นี่ให้ผักมันยุบไป นะครับ เริ่มยุบแล้วครับเติมเข้าไปเรื่อยๆครับเติมเข้าไป เพิ่มความหอมแล้วก็ปิดฝาไว้ครับให้มันหอมกันครับนี่ หมดแล้วครับผักนี่ <laughs> บอกแล้วเจ้าของสวนมาเองครับโป๊ะเชะ นะครับ มาเบิ่งออกเป็นยังไงครับ ขัวผักหรือขัวหนูบ่หัวครับ พยายามคนนะครับเสร็จแล้วครับ ปรุงแต่งนะครับแล้วก็ชิมเบิ่งครับให้มันแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นจังไดก็มาเบิ่ง เพิ่มเติมจางก็เติมครับ น้ำปลาน้ำ อย่างนะปลาร้านะฮะตามเข้ามักนะครับตามใจผู้กินกันแล้วกันนะฮะ ผักก็เริ่มมันนี้เลยครับ เริ่มยุบๆลงไปเลย หอมขึ้นมาเรื่อยๆครับตอนนี้ว้าว ไปเฮ็ดกันครับเอาไปอะแดปกันฮะเฮ็ดกินกันได้ครับเดี๋ยวผมชิมมันกันครับ ตอนนี้คือ เดี๋ยวแป๊บนึงชิมมันก่อนปรุงไปเรื่อยๆ รสชาติดีแต่ว่า ขาด ความเค็มนิดนึงครับเพิ่มครับ พอใส่ไปแล้วมันอาจจะจืดนะฮะ นี่ หวดลงไปครับหวดลงไป อย่าฝ่าใส่ร้ายนะครับมันจะแก่บ่ได้ครับ โอ้โหอันนี้บอกได้เลยว่ามีความ อะไรอย่างเผ็ด เค็มนัวแล้วมีความหอมของเครื่องครับเป็นพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดสมุนไพรอีสานบ้านเฮานะครับข้างก็คือ หนึ่งหม้อข้าวต่อ <laughs> เตรียมพร้อมครับพร้อมทุกอนูนะครับ นี่ผักก็เริ่มสุกแล้ว นี่น้ำก็เริ่มออกแล้ว น้ำของผักนะฮะ ยุบไว้สำนี้ครับแล้วก็ปิดฝาไว้ เพื่อว่าตอนนี้พวกอาจจะไหม้แล้ว อุ่นว่อมๆไว้ครับ เสร็จพิธีนะครับคั่วหนูนา by FlymanUbon ครับ มา นี่ครับ คั่วหนูนามาเศร้า ลุยชิมไปแล้วส่วนหนึ่ง พริกเม็ดครับ เห็นไหมครับ แวบ โอเค สุดยอด อาหารอีสาน ส้มผัก ข้าวเหนียวไหม เสียงมารบกวน <laughs> เพิ่มความนัวครับ อ๋อ โอ้ย เอาเลย ปลากระป๋อง เพิ่มความนัว ขอเวลาทำลายก่อนปั๊บ